มีครูนะ
ใครอะ
เพื่อนดิฉันเองรุ่นน้อง
เอาเหรอ
ค่ะ
ดีเจนุ้ยไงคุณผู้ชม
อา
โอ้โฮ
ดีเจนุ้ยเขาปล่อยเพลงเนี่ยดีเจนุ้ยความสามารถมากมาย
อา
เป็นนักร้อง
ไม่ได้เป็นดีเจแค่พิธีกรไม่ได้แค่ดีเจหรือ
ค่ะ
อา
พิธีกร ล่าสุดนะคะปล่อยเพลงซิงเกิลที่2ค่ะแกล้งโง่ไม่ไหว
เออ
เพลงช้าแต่เพราะมากเชอรี่
ค่ะ
แต่ด้วยความที่เธอออกเพลงนะคุณผู้ชมออกเพลงมาเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ
ยังไงคะพี่
ปรากฏการณ์ป่วนวงการค่ะ
อืม
ยอดวิวเนี่ยตอนนี้เกือบ 300,000 แล้วนะคะ
โอ้โฮ
ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะเพื่อนเยอะไงคะ
เห็นคนแชร์กันเยอะนะดาราแชร์กันหมดเลย
ใช่ก็ต้องกวนคนนั้นคนนี้ช่วยโปรโมทกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
คุณแม่สุดแซ่บอย่างคุณแพทณปภาเป็นเหยื่อแล้วจ้า
อา
อืม
กับน้องเลสซิ่งช่วยเต็มที่นะคะแกล้งเผลอๆค่ะทำเป็นเปิดฟังบนรถเป็น acting แบบ
อืม
tie-in เนี่ยค่ะแบบอุ้ยฟังเพลงอยู่ยังไงเนี่ย
อืม
เออ
รวมไปถึงคนนี้เลยค่ะคุณโตศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ค่ะ
อืม
ต้องเข้าสู่กระบวนการการโปรโมทเหมือนกันนะคะเนี่ยก็ต้องฟังคือเหมือน
<chuckles>
บังคับอ่ะ
ช่วยดูเพิ่มยอดให้เพื่อนหน่อย
อา ก็นิดหนึ่ง
ใช่นะคะยังไม่หมดโอ้โหดาราดังๆเพียบเต๋อฉันทวิชช์ตั้มโดมเดอะสตาร์เจอใครก็ต้องโปรโมทให้หมดนะคะหรือจะเป็นรุ่นใหญ่พี่ใหม่เจริญปุระ
ค่ะ ค่ะ
อ้าว
โอ้โฮ
เป็นเหยื่อคุณผู้ชมพี่ใหม่ก็ต้องโปรโมทให้แก้มวิชญานีนะคะพี่ฮายพี่สุนารีก็โดนคือดีเจนุ้ยช่วยโปรโมทหมดเลยนะคะอ้าวล่าสุดรุ่นเล็กดังด้วยแรปเปอร์สาวน้องมิลลิ
อา เออ
ก็มาช่วยกันขายสุดพลังเนี่ยร้องไปน้ำตาไหลไปพรากนะคะแต่ว่าไฮไลท์คนนี้เด็ดสุด
เออ <laughs> เอออยากดู
ในฐานะที่รักคุณนุ้ยมากที่สุด
อัยยะ
อืม
จัดให้เต็มเลยเนี่ยค่ะคุณหนูเล็กก่อนบ่ายแล้วมี commentator ด้วยนะ
อ้าวเหรอ
อืม
ลูกชาย
นุ้ยนะ
ชอบมาก
น้องวิน
ชอบขนาดไหนเดี๋ยวอับไปฟังเลยค่ะ
เดี๋ยวแม่จะลองร้องก่อน
โง่ก็ทำไม่ไหว
ฮะ เพลงดีเจนุ้ยนะร้องไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่จะลองร้องก่อนแล้ววินลองฟังก่อนวินต้องให้โอกาสดีเจนุ้ยนะครับ รู้ไหมอ่ะเดี๋ยวแม่ลองร้องให้ฟังนะ
แกล้งโง่ก็ทำไม่ไหว เธอเข้ามาไป
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าเด็กเนี่ยไม่พูดโกหกใช่ไหม
เออ
ไม่คืออย่างนี้น้องทำการบ้านมาดีชื่อเพลงอะไรแกล้งโง่ไม่ไหว
อา อา
น้องจะไม่แกล้งแต่เอาเป็นว่าเพลงเพราะนะคะเป็นกำลังใจให้น้องนุ้ยด้วยเพราะว่าพี่ก็ฟังนะคะแล้วก็เป็นคนหนึ่งช่วยโปรโมทนะคะเดี๋ยวพี่ร้องให้ฟังกับแม่
ค่ะ
อ๋อไม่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 
เออ
แกล้งโง่ก็ไม่ไหว
เออเพลงอะไรอะเชอรี่เขาร้องเพลงอะไรเขา
ทำไม
ให้ดีเจนุ้ยเขากรุยทางไปเถอะค่ะในเส้นทางนี้นะคะ
ร้องเพลงอะไร เออ
ซิงเกิลที่2แล้วติดตามกันได้ของพี่ดีเจนุ้ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แกล้งโง่ไม่ไหวนะคะแต่ว่า
เพราะ
ใครไหวไปก่อนเลย <laughs> นะคะเพราะดีเพราะดีนะคะ